ครับก็มาเฉลยข้อ Quadratic Root นะครับของบทที่ ศูนย์หนึ่ง นะ โจทย์มีอยู่ว่านะครับเราก็จะรับ จำนวนจริง สามจำนวนนะ a b c นะครับบรรทัดละค่า นะบรรทัดละค่านะครับ a b c นี่เป็นสัมประสิทธิ์ของสมการ a กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ แล้วก็อยากให้เราแสดงราก นะ โดยที่แน่นอนนะ a ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับไม่งั้นก็ คำนวณด้วยสูตร หารากที่สอง ก็ลำบากหน่อยในงานนี้เขาเอาแบบง่ายๆนะ a ไม่เท่ากับศูนย์ก็แล้วกันนะครับก็ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ ac ส่วน สอง a นะครับ เราก็แสดงค่ารากทั้งสองออกมานะถ้าค่าซ้ำก็แสดงทั้งสองค่าแหละที่ซ้ำ โดยที่จะแสดงเนี่ยนะครับให้แสดงหลังจุดทศนิยมแค่สามตำแหน่งก็พอนะโดยที่ใช้ฟังก์ชัน round ครับ โอเคอ่าก็มาเริ่มเขียน นะ เปิดไฟล์ใหม่ โอเคอ่ะ a เท่ากับ ก็รับเข้าไปปึ๊บ copy and paste เลยนะครับ จะได้เร็ว อ่าเรียบร้อยแต่นี่พอเรามี a b c ปั๊บเนี่ยนะครับจะพบว่าการคำนวณ a รากเนี่ยนะมันจะมี ส่วนที่เหมือนกันเนี่ยคือ square root b กำลังสองลบ สี่ ac นะเอ่อก็เราก็คำนวณซะก่อนก็ได้จะได้ไม่ต้องคำนวณซ้ำหลายครั้งนะ b กำลังสอง b กำลังสองใช้ b คูณ b ก็ได้นะครับลบ สี่ ac ก็อย่าเพิ่มอย่าเผลอไปเขียนอย่างนี้ล่ะนะครับก็เขียนอ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ square root นะแล้วก็ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า โอเค หลังจากนั้นก็คำนวณเลยนะครับก็ลบ b บวก t นะครับทั้งหมด นะหารด้วย สอง เอ ก็อย่าเผลอไปเขียนอย่างนี้นะมันต้องหารด้วยสองคูณ a แล้วก็อย่าเผลอเขียนอย่างนี้อีกเพราะว่า สอง เอ มันอยู่ด้านล่างนะอยู่ที่ส่วนนะครับเพราะฉะนั้นคำนวณสองคูณ a ให้เรียบร้อยซะก่อน นะครับหลังจากนั้นก็ copy อ้าว เอาคันใหญ่ นะครับ copy นะครับแล้วก็ paste นะคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้บวกแล้วเราก็ลบ นะเรียบร้อยอันนี้เขาบอกว่าให้ให้ให้เขาเราใช้ฟังก์ชัน round นะฟังก์ชัน round นะครับ round แล้วก็ round แล้วก็เขียนอย่างเงี้ย round นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง นะสามตำแหน่งหลังจุดทศนิยมนะครับคำนวณเสร็จปั๊บก็เก็บไว้ใน เอ็กซ์ หนึ่ง แหละทับไปเลยสิ้นเรื่อง นะ ต่อไปก็ copy and paste อีกครั้งหนึ่งแต่เป็น เอ็กซ์ สอง นะแล้วก็แสดงบนบรรทัดเดียวกัน นะครับเพราะโจทย์บอกแบบนั้น นะเนี่ยแสดงบรรทัดเดียวกันนะเขาใช้คอมมามันก็คั่นด้วยช่องว่าง นะเรียบร้อยแล้ว ก็สั่งทดสอบเลยครับ ก็เซฟไฟล์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง โอ้ ศูนย์ สอง นะ โอเคอ่ะแล้วก็กรอกเข้าไปเลยนะครับกรอกตรงนี้นะครับกรอกตรงนี้ก็มีหลายแบบนะคุณอาจจะใช้วิธีมา copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ copy นะครับแล้วก็ มาที่นี่นะครับแล้วก็ paste เอานะก็ง่ายดีนะครับเร็วดี นะก็เคาะปุ๊บอ่ะ เจ๊งนะครับเห็นเห็นเหตุการณ์นี้เจ๊งเนี่ยนะครับก็ดูว่ามันเจ๊งบรรทัดไหนนะครับก็จะแสดงบรรทัดนี้เห็นบรรทัดนี้ นะถ้าอยากรู้บรรทัดนี้ปรากฏอยู่ในไหนนี้ก็กดตรงฟ้าๆตรงนี้นะครับกดปุ๊บก็จะโชว์มาแสดงตรงนี้เห็นไหมนะครับแต่นี้เราก็ต้องรู้จักตีความแล้วนะครับว่าถ้ามันเกิดความผิดพลาดเนี่ยนะครับมันแสดงอย่างนี้หมายความว่าอะไรเขาบอก type error นะครับก็แปลว่าความผิดพลาดเกี่ยวกับประเภทข้อมูลนะครับไม่สามารถที่จะคูณนะครับ อะไรที่ไม่ใช่ int นะครับกับ string นะเอา string มาคูณกับอะไรที่ไม่ใช่ int เพราะ string เนี่ยมันคูณ มันคูณกับ int ได้นะครับอย่างเช่น string คูณสองก็คืออันการเอา string สองตัวมาต่อกันคูณสามก็สามตัวต่อกันนะครับ สามชุดต่อกันนะแต่นี่เขาบอกคูณไม่ได้ถ้าดูตามนี้เนี่ยนะครับเนี่ยดูตามเนี่ยนะอันนี้คือมันน่าจะผิดที่ b คูณ b นะนะครับอ่ะทีนี้เราดูเอ๊ะทำไมอ่ะ ก็ไปดูอ๋อผมพลาดเองนะครับนะ b ตรงนี้ที่รับเข้ามานะครับมันเป็น string นะครับก็บอก b คูณกับ b เนี่ยย่อมไม่ได้นะถ้าเรามาพิมพ์สดๆตรงนี้นะครับ b คูณ b แล้วเคาะดูก็จะขึ้นเหตุการณ์เหมือนกันนะก็แสดงว่าผิดที่นี่ นะครับเพราะฉะนั้นทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C เนี่ยควรจะถูกแปลงเป็น float ซะก่อนนะที่จะถูกไปนำไปคำนวณนะครับอันนี้พลาดไปนะครับก็แปลงเป็น float ซะ นะครับก็ใส่วงเล็บใส่วงเล็บแล้วก็ขึ้นมาเติมคำว่า float วงเล็บ ครับสั่งรันใหม่ทำงานใหม่นะครับอ่าก็ copy ชุดนี้เหมือนเก่านะ copy เข้าไปนะครับกลับมาที่ตอนนี้นะครับแล้วก็ paste นะแล้วก็เคาะปุ๊บอ่าถูกต้องเอออ้าว แต่พิมพ์สลับนะ พิมพ์สลับกันนะครับเออโอเคเออสามขึ้นก่อนแล้วค่อยสองเออ อ๋อก็กลับมาดู โอเค อ๋อ x หนึ่งนะครับอ๋อ x หนึ่งค่อยติดลบก่อนนะ นะครับเราไปใช้บวกนะ นะเขียนสลับกันนะครับ โอเคก็ก็ก็สลับให้เขา ก็ผิดแล้วก็ต้องค่อยๆกลับมาตรวจทานนะว่ามีอะไรผิดนะครับนะทักษะพวกนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นแล้วก็หาได้เร็วก็ต่อเมื่อเราฝึกฝึกอยู่เรื่อยๆนะครับนะ อ่ะสั่งทำงานใหม่นะ paste นะครับค่าเก่าปุ๊บอ่าสองสามเรียบร้อยแล้วนะครับเอาค่าเยอะๆหน่อยตรงนี้ก็แล้วกันนะครับสั่งทำงานใหม่ นะตรงนี้สั่งไปตรงนี้เราใส่ ยี่สิบจุดศูนย์ เราใส่ ยี่สิบ ก็ได้นะครับลบห้าสิบแต่ตรงนี้เราใส่ลบ ห้าสิบจุดห้า นะนะครับแล้วก็ลบ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ลองดูซิถูกไหมปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะครับสามหกเจ็ดนะครับสองแปดเก้าสอง สองแปดเก้าสองอ่านะครับใช้ได้ นะโอเคเราก็ กลับมาที่โจทย์เราใช่ไหม ครับแล้วเราก็ไปที่นี่นะครับแล้วเราก็อันนี้คือผมเขียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะอ่าแต่เราจะใช้โค้ดนี้นะครับ โอเคแล้วก็มาเพสที่นี่ นะสั่ง submit โอเคนะครับอ่าแล้วก็ผมบังอยู่นะ เพราะฉะนั้นผมก็ทำตัวให้หายไปก่อนนะครับ submit แล้วใช่ไหมเราก็กด refresh นะครับ แล้วก็ถูกหมด เท่านี้ครับ